Mazda ลั่นกลองรบครั้งใหญ่ ส่ง All New Mazda BT-50 Pick Up ดีไซน์หรูสไตล์ SUV ชิงส่วนแบ่งตลาดเคาะราคาเริ่มต้น 5.5 แสนบาท Mazda Sales ประเทศไทย ประกาศเปิดสงครามตลาดรถปิกอัพเมืองไทย ด้วยการเปิดตัว All New Mazda BT-50 Generation ใหม่ ภายใต้แนวคิด พร้อมกับทุกด้านของชีวิต เติมเต็มทุกมิติของชีวิต ดุจ Life Partner สัมผัสแห่งดีไซน์อันสง่างาม จากโคโดดีไซน์ เน้นความเรียบง่าย แต่งดงามตามคอนเซปต์ Less is more ผสานรูปลักษณ์อันทรงพลัง สไตล์ปิกอัพที่โดดเด่นด้วยเทคโนโลยี ความปลอดภัยล้ำสมัย มอบความสะดวกสบายเสมือนรถ SUV มีให้เลือก 2 เครื่องยนต์ ได้แก่ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3 ลิตร และขนาด 1.9 ลิตร มีทั้งเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ใน 14 รุ่นย่อย วางราคาจำหน่ายเริ่มต้นเพียง 5.5 แสนบาท คุณผู้ชมที่สนใจสามารถจองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ โดย Mazda พร้อมส่งมอบรถใหม่ให้กับลูกค้าทันที
ครับพร้อมกับทุกด้านของชีวิตเนี่ยเป็นคอนเซปต์ของการสื่อสารการตลาดเราโดยที่เรามองถึงเรื่องของความต้องการของกลุ่มผู้ใช้รถปิกอัพ กับการที่จะมีรถคันหนึ่งเนี่ยที่ตอบโจทย์ความต้องการในทุกด้านของชีวิตนะครับ BT50 ใหม่เนี่ยจะเป็นรถที่เราพัฒนาโดยใช้การออกแบบเอกลักษณ์ของ Mazda ที่เราใช้ชื่อว่า Kodo Design นะครับซึ่งเป็นแนวทางการออกแบบที่ Mazda ได้นำมาใช้ใน Generation ใหม่ล่าสุดที่เป็นเรื่องของรถ SUV ในรุ่นของรถยนต์นั่งนะครับเราพัฒนา Kodo Design เข้ามาบนแพ็กเกจของรถกระบะ ซึ่งเราใช้การพัฒนาร่วมกับพันธมิตรของเรานะครับเราก็มองว่ารถกระบะเป็นรถที่ตอบโจทย์ลูกค้าในทุกด้านของชีวิตจริงๆ ไม่ว่าในเรื่องของการใช้รถในชีวิตส่วนตัวนะครับหรือว่าในเรื่องของการใช้รถกับชีวิตการทำงาน หรือการประกอบอาชีพต่างๆ รถกระบะเหมาะกับยุคของ New Normal มากๆนะครับเพราะว่า New Normal เนี่ยทำให้เราเองเนี่ยต้องขยับขยายหาช่องทางนะครับการสร้างรายได้นะครับรถกระบะจะเป็นอุปกรณ์จะเป็นเครื่องมือนะครับที่จะผลักดันให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนำชีวิตตัวเองให้ผ่านพ้นกับยุคสถานการณ์วิกฤตต่างๆ รวมถึงใช้ชีวิตแบบ New Normal ได้นะครับเพราะฉะนั้นพร้อมกับทุกด้านของชีวิตคือคอนเซปต์ของการสื่อสารที่เราต้องการที่จะสื่อไปให้กลุ่มผู้ใช้กลุ่มเป้าหมายได้เข้าใจว่ารถคันนี้จะเป็น complete package นะครับเป็นแพ็กเกจที่ตอบโจทย์ในทุกด้านของชีวิตครับ ถ้าเราดูนะครับในตลาดรถยนต์ในปีที่ผ่านมาที่เจอผลกระทบจากโควิดเต็มๆ segment ที่มีผลกระทบน้อยที่สุดคือ segment รถกระบะ อย่างที่ผมเรียนว่ารถกระบะเป็นเครื่องมือในการหากิน เปิดโอกาสให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตประกอบอาชีพอะไรใหม่ๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นในสถานการณ์ในช่วงโควิดเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเราก็มองว่า BT50 ใหม่เนี่ยจะมาตอบโจทย์จะมา นำเสนอให้กับคนที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้รถกระบะ ได้สามารถใช้รถกระบะที่มีคุณภาพนะครับประหยัดนะครับการบำรุงรักษาที่ต่ำแล้วก็ที่สำคัญคือมีเรื่องของการออกแบบสไตล์ Mazda ซึ่งเป็น Mazda เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda ในเรื่องของการออกแบบที่โดดเด่นอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ Mazda เองจุดเด่นของเราคงจะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์นะครับแล้วก็เรื่องของการออกแบบนะครับอย่างที่เรียนว่ารถกระบะไม่ใช่รถที่ไม่มีภาพลักษณ์อีกต่อไปแล้วนะครับจุดแข็งของ Mazda คือการนำเอาภาพลักษณ์แบบ SUV นะครับเข้ามานำเสนอบนรถกระบะ ในขณะที่การใช้งานของรถกระบะยังครบเครื่องนะครับยังสามารถใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบในทุกๆด้านเพราะฉะนั้น Mazda จะเปิด segment ของกระบะในภาพลักษณ์ของ SUV ซึ่งผู้ใช้รถปิกอัพสมัยใหม่ ยังมีความต้องการตรงนี้อยู่ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแน่นอนว่ารถกระบะเนี่ยต้องเป็นรถที่คุ้มค่านะครับทั้งในเรื่องของราคาในเรื่องของสมรรถนะ และก็เรื่องของการบำรุงรักษานะครับ BT50 ใหม่เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการบำรุงรักษาค่าบำรุงรักษาที่ต่ำนะครับด้วยองค์ประกอบต่างๆ ที่เราร่วมมือพัฒนากันมาเนี่ยรวมถึงเรื่องของการบริการต่างๆ ที่เราใส่ใจในการพัฒนาเราขอยืนยันครับว่า BT50 ใหม่เนี่ยมีค่าบำรุงรักษาที่ต่ำแล้วก็ไม่แพงกว่ายี่ห้ออื่นแน่นอนนะครับ ในส่วนของเครือข่ายผู้จำหน่ายเนี่ยจำนวนโชว์รูมที่เราเปิดไป 12 โชว์รูม ปีนี้ก็ยังมีโชว์รูมใหม่ๆ ที่เราอยู่ในแผนการที่จะเปิดตัวอยู่ แน่นอนว่าก็คงอาจจะมีการปรับแผนเล็กน้อย เพราะว่ามีผลกระทบจากโควิด แต่ว่าปัจจุบันเองเนี่ย Mazda ก็มีอยู่ 138 โชว์รูม แล้วก็เราก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับ ปีนี้เองคงจะเน้นในเรื่องของการเพิ่มศูนย์บริการนะครับในพื้นที่ที่เพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นครับ
All New Mazda BT50 ได้เริ่มจำหน่ายแล้ววันนี้ และทั้ง 14 รุ่นมาพร้อมกับข้อเสนอในช่วงเวลาเปิดตัว ฟรี Mazda Premium Insurance ประกันภัยชั้นหนึ่งจาก Mazda ฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร และดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณสำหรับการติดตาม และทุกท่านสามารถพบกับ All New Mazda BT50 ได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ